สวัสดีครับ Live and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผมสัตพล ซี อี โอ ครับ วันนี้พาผู้ชมมาพูดคุยถึงเรื่องราวของนักธุรกิจรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งแล้วครับ บุคคลผู้นี้ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนน้องทำธุรกิจที่เรียกว่าแตกต่างจากคนอื่นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังปัจจุบันยังเป็นผู้ให้บริการครบวงจรในรูปแบบของการกระจายสินค้านะครับนี่มาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ คุณอานันต์สุขุมพานุเมธครับ หรือน้องจูเนียร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิ่งที่จูเนียร์ทำอยู่ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า
ครับผม
solution ที่เราให้บริการเรียกว่าอะไรนะครับ
เออเป็นออนไลน์ Order Fulfillment Service ครับผม
อืม คืออะไร
ก็คือคนขายของออนไลน์ปกติแล้วเนี่ยฮะก็คือปกติคือเราจะต้องไปหาของมาเก็บไว้ที่บ้าน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอเรามีของพร้อมขายแล้วเราก็เข้าอินเทอร์เน็ตเลยอ่ะสมมติ eBay โอเคโอเคเรามีแป้งตลับหนึ่งอยากจะขาย
อืม อืม ครับ
นะฮะอันนี้คือการทำ marketing ในออนไลน์
ครับ
เสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเนี่ยพอมีลูกค้าสั่งมาแล้ว หน้าที่ marketing ออนไลน์เราจบแล้ว
ครับ
สิ่งที่เหลือที่เราต้องทำคือแพ็คของแล้วเอาของไปส่งให้ลูกค้า
ครับ
ครับผมซึ่ง Shipyour นะฮะก็คือบริษัทที่ผมทำอยู่เอ่อเดินเข้ามาจุดนี้ แล้วก็มามีบทบาทในส่วนของมาช่วยเติมเต็มฮะทำให้คนขายของออนไลน์ ลดหน้าที่เหลือแค่การทำ marketing ออนไลน์อย่างเดียว
อืม
ครับผมที่เหลือเนี่ยคือหน้าที่ดูแลสต็อกการเก็บสินค้าการหาคนมานั่งแพ็ค
อืม ครับ
คือเราดูแลให้หมดครับผม
อืม เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่ขายธุรกิจออนไลน์นะ ขายของบนออนไลน์
ครับผม ต้องต้องเล่าไปว่าผมเคยนัดฝรั่ง
ครับ
คุยงานครับผม
ครับ
แล้วผมไปสาย
อือฮึ
แล้วเขาก็พูดประมาณว่าแบบเออแบบคุณทำไมคุณโกงเขาอย่างนี้
อืม อืม
ผมก็สงสัยว่าโกงยังไงเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณโกงเวลาได้คุณก็โกงได้ทุกอย่าง
อืม อืม
คือเขาเห็นเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือเวลาในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยคือมันสามารถเป็นช่วงเป็นอะไรที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกเยอะฮะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกถึงความสำคัญของเวลา
ครับ
ผมก็เลยพอไอ้ตรงเนื้อเนี่ยมันเริ่มอยู่ตัวแล้วครับผม
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยการขายของออนไลน์ตลาดมันกำลังมา
ครับ
แล้วก็ผมก็เห็นว่าต่างประเทศเนี่ยอย่างคนขายของใน eBay
อืม
ขาย shipment วันหนึ่งเป็นพันๆ shipment เขา ship ส่งกันได้ยังไงก็ได้ไปรู้จักกับโมเดลตัวที่บอกเนี่ยฮะ
อืม อืม อือฮึ
เอ่อ Order Fulfillment Service ครับผม
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก
อืม
ทนไม่ไหวต้องทำให้ได้เลยฮะ
อือฮึ
ฮะพอรู้สึกว่าอยากที่จะให้คนขายของออนไลน์ในบ้านเรา
ครับ
มีโอกาสที่จะมีเวลาเหลือมากขึ้นไปพัฒนาอย่างอื่น
ครับ ครับ
ครับผมเพราะหลาย ๆ ครั้งบางทีการที่เขามานั่งแพ็คเองเขายังรู้สึกว่าแพ็คได้แต่ว่ามันเป็น cost ที่เขามองไม่เห็นครับ
อืม อืม แล้ววันนี้จูเนียร์ใช้วิธีทำการตลาดยังไงให้ลูกค้าได้รับรู้ถึงบริการรูปแบบใหม่แบบนี้ครับ
ครับผมการทำตลาดก็คงหนีไม่พ้นเอ่อ online marketing
ครับ
นะฮะซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยผมก็ทำ online marketing
ครับ
ยิงโฆษณาไปใน Google ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยฮะสุดท้ายก็ไม่ตอบโจทย์ครับผมเพราะว่าค้นพบว่าเรายิงออกไปก็จริงเรารู้ว่าเอ่อช่วงอายุเท่าไหร่ที่เราอยากจะยิงเป็นเพศหญิงเพศชายหรือยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถ
ครับ
Google มันไม่สามารถบอกได้ว่าใครคือพ่อค้า
อืม
ครับผมผมก็เลยย้อนกลับมาว่าเอ๊ะหรือว่าเราควรจะทำ direct marketing
ครับ
โทรหา
อืม
ผมก็เคยลองโทรวันหนึ่งนั่งโทรนั่งทำ list ติ๊ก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 นั่งโทร
อืม อืม ครับ ครับ
แต่ต้องบอกเลยว่าภาพลักษณ์ของ direct marketing มันช้ำมาก
อืม
เพราะว่าคนเนี่ยเขาโทรกันแล้วเขาก็เบื่อบอกว่าโทรไปบอกมีเวลาสักห้านาทีไหมครับอะไรเงี้ยเอาไม่ว่างครับเขาก็วางแล้ว
อืม อืมครับ ครับ ครับ
คือมันช้ำมากผมก็เลยกลับมาหา Facebook ครับผม
ครับ
ซึ่ง Facebook เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันดีอย่างหนึ่ง
อืม
คือนอกจากที่มันจะแบ่งแยกระดับอายุระดับทุกอย่างให้เราแล้วมันยังมีอีกหนึ่งอย่างที่แบ่งให้ก็คือความสนใจ
ครับ
ฮะเวลาเราไปกดไลค์อะไรเนี่ยเขาก็จะเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเจาะไปหาคนที่กดไลค์อะไรบ้าง
อืม อืม
ผมก็พยายามทำการบ้านว่าเอ๊ะคนที่เป็นผู้ประกอบการเขาจะสนใจอะไรบ้าง
ครับ
ก็ไปค้นพบว่าแบบเขาจะคนพวกนี้เนี่ยเขาจะกดไลค์แบบพวกหนังสือที่สอนให้ทำธุรกิจนู่นนี่นี่นั่นอะไรประมาณนี้ฮะผมก็เลยลองยิงโฆษณาไป
อืม อืม ครับ
ผลตอบรับดีมากฮะ
เราทำงานแบบเนี้ยถือว่าเป็นคนอายุน้อยด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเวลาเจอปัญหาเนี่ยมีวิธีคิดในการจัดการปัญหายังไง มองปัญหายังไงก่อน
ถ้าเกิดเรามองว่ามันคือความเครียดที่มันแก้ไม่ได้ฮะ
อือฮึ
เราก็จะคิดอยู่ในใจว่ามันแย่ชีวิตเรามันแย่ชีวิตเรามันแย่แล้วแบบบางทีมันจะตัดกำลังใจตัวเอง
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่กำลังใจเราโดนตัดเราก็จะไม่อยากทำอะไรเลยฮะ
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะแบบเครียดว่ะแล้วก็บ่นกับเพื่อนแย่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 
อืม อืม อืม
เสร็จแล้วพอบ่นบ่นหนำใจแล้วก็กลับบ้านไปโอเคปัญหาคือตรงไหนกางออกมาก่อน
อืม
ก็มานั่ง list ว่าอะไรคือปัญหาแล้วก็มานั่ง
อืม อืม
prioritize ก็อะไรที่ควรจะแก้ก่อน
อืม ครับ
ไม่ใช่ปัญหาที่ยากที่สุดควรจะแก้ก่อนแต่คืออะไรที่สำคัญที่สุดและด่วนที่สุดควรจะถูกแก้ก่อนเพื่อเอาเหมือนกับเป็นหนามที่อยู่ในใจเราออกไป
ครับ อืม อืม อืม
จริงๆฮะกำลังใจของตัวเองสำคัญมากครับผม
ครับครับ
ฮะถ้าเกิดเราเราไม่มีกำลังใจให้ตัวเองเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยฮะ
อือฮึ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้น Shipyour มาวันนั้นถึงวันนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อ Shipyour เนี่ยคือผมวางโปรเจกต์ไว้สองปีแล้วนะฮะ
ครับ
ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคืออย่างที่แจ้งผมก็มีต้องทำเอ่อสถานที่ผลิตเนื้อครับเอ่อที่ผลิตขนมอะ
ครับ
ฮะแล้วก็ยังไม่มีเวลาได้มาลงมือทำจริงๆจังๆฮะ
ครับ
จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาผมก็เริ่มแบบว่าโอเคทุกอย่างมันเริ่มลงตัว
ครับ
ผมก็เริ่มมาจับทำเว็บไซต์ทำรายละเอียดทุกอย่างที่ควรจะมีเริ่ม set up เอ่อพื้นที่ที่เอามาทำเป็นโกดัง
อือฮึ
อะไรประมาณนี้แล้วก็เริ่มให้บริการจริงๆก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับ
อืม ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับผู้ชมหรือผู้ที่สนใจทำธุรกิจออนไลน์อยากจะใช้บริการช่องทางในการเข้าไปติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับผม ครับ ก็เว็บไซต์นะฮะเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ชิปยูอร์ส ดอท คอม ครับผม ship ที่แปลว่าเรือแล้วก็ yours มี s ฮะ
อืม
ส่งของของคุณครับ
อืม โอเค น่าสนใจนะครับ พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยในแง่ของชีวิตส่วนตัวกว่าจะมาเป็นเจ้าของนักธุรกิจอายุน้อย สักครู่เดียวใน Life and Real ครับ